ไร่ฟาร์มอดุล ตั้งอยู่ที่บ้านวังมะด่าน หมู่ที่ 9 ตำบลวงฆ้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางผ่าน ถนนพิชัยอุตรดิตถ์ มีเนื้อที่อยู่ 11 ไร่ 3 งาน แบ่งออกเป็นไร่องุ่น 5 ไร่ มะพร้าว 3 ไร่ นาข้าว 2 ไร่ สระน้ำ 1 ไร่ และที่อยู่อาศัย 3 งาน ไร่ฟาร์มอดุลนั้นเป็นไร่ผสมผสาน ระหว่างพืชไร่และพืชสวน นานาชนิด มีบรรยากาศที่สวยงาม และน่ามาเที่ยวชม อย่าลืมมาเที่ยวชมไร่ฟาร์มอดุลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไร่ฟาร์มอดุลนะครับ อยู่กับคุณน้าครับ ชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อสุรเดชเดชพงศ์ครับ
น้าสุรเดชเดชพงศ์นะครับหรือที่เรียกว่าน้าพงทิพย์นะครับที่เรารู้จักกันนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนะครับวังมะด่านนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับผมซึ่งไร่ฟาร์มอดุลเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคุณน้า
อันนี้เริ่มโครงการได้เข้าปีที่3แล้วครับ
เข้าปีที่3แล้วหลักๆเลยไร่ฟาร์มอดุลเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรครับผม
เริ่มแรกเลยคือเราทำเกี่ยวกับเรื่องพืชผสมผสานเนาะ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นไปปุ๊บเหมือนเราทดลองว่าอะไรที่จะพอที่จะเดินต่อได้ก็ค่อยๆขยับขยายเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เริ่มจากกล้วยพอกล้วยมันไปไม่ได้ไปปุ๊บก็เริ่มมาเป็นพวกมะพร้าวแต่มะพร้าวนี่ยังอยู่แล้วมาสุดท้ายนี้ที่จับ
อ่า ยังอยู่ ครับ
เป็นตัวหลักๆเลยคือก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่ององุ่น
อืม
เพราะองุ่นที่เราทำตอนแรกเนี่ยเราทำเพราะว่าเราชอบกินเราก็เลยทดลองทำออกมาเพราะเรายังไม่รู้ว่า
ครับ โอเค
ในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนาะอากาศมันค่อนข้างจะร้อนนิดนึง
ครับ อืม ครับ
ไม่คิดว่าจะปลูกได้
ได้ไหมอ๋อ
ครับแต่ตอนนี้ผลผลิตมันออกมาแล้วเราคิดว่าเดินต่อได้เราก็คือขยายแปลงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เดินต่อได้ โอเค ครับผมเดี๋ยวจะให้น้านะครับไปพาชมไร่องุ่นนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็มีสายพันธุ์ไหนบ้างที่น้านำเข้ามานะครับผม
ครับผม
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค ครับผม
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่โดมองุ่นกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นแปลงขององุ่นอะไรครับนะ
ครับอันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะครับ
สายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยโอ้โห
สายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นสายพันธุ์ไซมัสแคทที่โหราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่การยอมรับของตลาดในบ้านเรา
ครับ
ค่อนข้างสูงมาก
สูงมาก
ราคาแพงก็จริงแต่คน
ราคาสามารถบอกได้ไหมว่าเท่าไหร่กิโลถ้าเขาขาย
ราคาตอนนี้นะครับราคาในห้างเนี่ยเขาขายอยู่ที่ราคา 2,900 2,990 บาท
2,990
ครับ
คือต่อ1กิโลนี่เหรอครับ
ต่อ 1กิโลครับผมใช่
โอ้โห แต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มปลูกใช่ไหมได้ปีกว่า
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยต้นอายุต้นเนี่ยจะอยู่ที่ยังไม่ถึง10เดือนดีเลย
ครับ
ต้นนี้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยที่เราเอาลงตรงเนี้ยเพราะว่าเราทดลองมีแปลงทดลองอยู่ด้านหน้านะครับ
อ๋อ
เราทดลองผ่านจากการทดลองตรงนั้นมาแล้ว1 ปีเศษ
อ๋อ ครับ 1ปี
เราก็เลยเอามาทดลองไม่ใช่ทดลองแล้วก็เอามาลงจริงในแปลงนี้ ก็ได้ตอนนี้เพิ่งจะได้ต้นนี้อายุต้นทั้งแถวเลยนะอยู่ที่9เดือน9เดือนก็กว่ายังไม่ถึง10เดือนดีแต่เขาสามารถ
อืม ครับ
ออกผลผลิตให้เราได้แล้วเห็นไหมฮะอย่างนี้ครับเนี่ยจะเห็นช่อเลยครับเนี่ยอันนี้เราเพิ่งทำการ
อ๋อ อ๋อ
pruning นะครับเนี่ยครับ pruning อายุแค่10เดือนนะครับ9 เดือนกว่าๆไม่ถึง10เดือน
ครับ
เขาสามารถออกผลผลิตได้แล้ว
โอ้ยเริ่มออกช่อแล้ว
อันนี้คือช่อครับใช่ครับช่อตรงนี้เดี๋ยวยังมีขบวนการที่จะทำต่ออีกครับ
อืม
ในส่วนของเราจะเน้นไปทางสายพันธุ์ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับ
ญี่ปุ่น
ครับเอาเป็นหลักเลยเพราะตอนนี้เราได้ผ่านงานทดลองของเราเองไปแล้ว
ครับ
1ปีเศษเราก็เลยโหมมาทางสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ทราบข่าวมาว่าเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามาแล้วก็เป็นเจ้าแรกของในประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมก็ในเขตนี้ผมคิดว่าในเขตนี้ผมคิดว่าคือผมปลูกแล้วก็ทำการทดลองเรื่องการทำไร้เมล็ดเอยเรื่องการขยายพันธุ์เอยเรื่องการเกี่ยวกับเรื่องอากาศเรื่องอะไรเนี่ยผมจับประเด็นแล้วก็จับงานทดลองไว้ได้ปีเศษแล้วครับผม
ในเขตเนี้ย อ๋อของเรา อืม ครับ ครับ โห
แล้วมีผลผลิตเคยจำหน่ายออกมารอบนึงแล้วครับถือว่าใช้ได้เลย
ก็ถือว่า อันนี้ก็เคยได้เก็บเกี่ยวไปแล้ว
ใช่ครับเก็บเกี่ยวไปแล้ว1รอบครับ
อืม ตอนนี้ก็คือกำลังที่จะออกใหม่อยู่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังออกใหม่นะครับตรงนี้
มันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับในการ
จริงๆสายพันธุ์นี้นะครับในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงอย่างน้อยประมาณ3ปีเขาถึงจะเอาผลผลิตในรอบแรก
ออกช่อ โอ้โห
แต่ประเทศไทยเราอากาศด้วยอากาศมันร้อนการเจริญเติบโตของต้นเขาเนี่ย
มันร้อน ครับ
คือการเจริญเติบโตดีมาก
ดี
ดีทีนี้ก็เราก็เลยทดลองว่าคือเราควรจะลองทดลองตัดว่าสัก9เดือนเขาจะออกผลผลิตให้เราไหม 10เดือนออกไหม11เดือนไหม
อ่า ครับ อืม
รอบแรกที่ผมทดลองนะครับมี9เดือน10เดือน11เดือน11เดือนนี่ถือว่าออกดี
ออกดี
ครับผมแต่ว่าความแข็งแรงนะผมตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าอายุสัก1ปีอ่ะ
อืม 1ปีเนาะ
1ปีนะครับ1ปีให้ผลผลิตรอบแรกอะผมว่าสวยมากครับ
ดี
ครับ
รสชาติก็คือหวาน
รสชาติได้เลยครับหวานกลิ่นมา
ครับ
ทั้งกลิ่นหอมกรอบแล้วเนื้อเราแน่น
อืม
ครับจะแน่นครับแน่นกว่าของญี่ปุ่นครับ
ครับ ก็คือมันจะมีเมล็ดไหมครับพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้
พันธุ์นี้สายพันธุ์นี้มันจะเป็นสายพันธุ์ที่มีเมล็ดนะครับไซมัสแคทเขาจะมีเมล็ดแต่เราก็ทำการให้เขาไร้เมล็ด
มีเมล็ดเนาะ อ๋อ น้าก็มา
ทำไร้เมล็ดใช่ครับ
ทำวิจัยแล้วก็มา
ทำการทดลองเรื่องการทำไร้เมล็ดด้วยครับ
ดัดแปลงโอ้โหทำการทดลอง โอ้โห
ก็ทำให้เหมือนของญี่ปุ่นเขาเลยของญี่ปุ่นเขาทำไร้เมล็ดด้วยครับ
ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยคุณนะ
ครับ
มีประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
ของไซมัสแคทเราลงทั้งหมดตอนนี้นะครับที่ขยายออกมาจากแปลงทดลองแล้ว อยู่100 กว่าต้นครับ
โอ้โหร้อยกว่าต้น แล้วส่วนด้านนู้นล่ะครับ
ครับ ด้านนู้นด้วยครับ ด้านนู้นจะเป็นของไซมัสแคทนู้นก็กำลังนั่นพุ่งทุนนิ่งเหมือนกันอันนู้นช่อจะออกเยอะอันนู้น
ด้านนู้นก็ อ๋อ ครับ
ต้นอายุจะมากกว่าแปลงนี้
ครับ
อันนู้นจะอยู่ที่ปีเศษๆแล้วครับอันนู้นจะออกดีมากแต่แปลงนี้คือเรามาทำที่หลัง
อืม ครับ ครับ
เรามาขยายที่หลังเพื่อต้องการทำซุ้มอุโมงค์
อืม
อุโมงค์ของญี่ปุ่นเห็นไหมจะถ้ามองไกลๆจะเห็นว่าเสาแดงๆจะเป็นอุโมงค์
ใช่ใช่ จะสวยสวยมาก
พอเวลาต่อไปเวลาเก็บผลผลิตอะคนก็จะเข้าทางนู้น
ครับ
แล้วก็เดินในเป็นอุโมงค์เลยครับเดินเข้ามาแล้วก็เชื่อมต่อกับทุกแปลงในนี้เลยครับ
อ่า โอ้โห สุดยอดครับ สวยงามมาก
ครับ นี่เขากำลังออกทางนั้นเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังออกเนาะส่วนฝั่งนู้นก็คือออกเห็นเป็นลูกละ
ใช่ครับ ทางนู้นก็เหมือนกันครับกำลังออกเหมือนกันออกเป็นช่อแล้วเหมือนกัน
เป็นช่อแล้ว
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะมี
เดี๋ยว
ได้ข่าวว่าวันที่ 21 22 พฤศจิกายนนี้จะทำการเปิด
ครับ ครับ
ให้เข้ามารับชมแล้วก็มา
ครับ ตัดสวนองุ่น
ซื้อองุ่นตัดองุ่นกัน
ได้ครับใช่ใช่มันจะมีอีกแปลงนึงครับของแปลงเราแปลงที่เชื่อมต่อจากแปลงนี้นะครับจะมีสายพันธุ์แบ็กโอปออันนั้นเป็นแปลงแรกที่เราทำเอาขึ้นมานะครับว่าคือทดลองทำว่าคือสามารถปลูกในพื้นที่เราได้ไหม
แบ็กโอปอ ครับ ครับ
ก็พันธุ์นั้นเป็นพันธุ์แรกก็ตัดเป็นรอบที่7ละ
โอ้โห
รอบที่7 แล้วนะครับนานแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เปิดตัวตรงไหน
รอบที่7 ยังไม่ได้
เราไม่เคยได้เปิดตัวแต่ว่าผลผลิตเราออกมาตัดไปรอบที่ 7แล้วครับ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้มาถ่ายทำนะครับ ที่ไร่ฟาร์มอดุลนะครับ ของน้าพงทิพย์ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราขอไปรับชมแปลงนู้นหน่อยได้ไหมที่จะเก็บเกี่ยวดูว่าองุ่น
ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
พร้อมที่จะให้เราเก็บเกี่ยวหรือยังนะครับ
ได้ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มนู้นกันเลยครับ
โอเค ครับผมครับครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอุโมงค์เป็นแปลงเนาะ
แปลง ครับ เป็นแปลงครับแปลงนี้เป็นแปลงแรกครับเป็นแปลงแบ็กโอปอ
ของอีกแปลงหนึ่ง แบ็กโอปอ
ครับผม
ก็คือนี่ฮะ อย่างที่เห็นนี่ฮะ
ที่จะตัดครับผมเนี่ยครับที่จะตัดวันที่อาทิตย์หน้าครับจะเป็นสีดำครับ
ก็จะเป็นสี สีดำอมม่วง
สีม่วงดำ
ม่วงดำ
ใช่ม่วงดำ
ก็คือที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาด
ที่นี่ถ้าตัดในสวนเนี่ยเพราะของเรามันเป็นโรงปิดเนาะมันเป็นโรงปิดก็ค่อนข้างเรื่องความปลอดภัยเรื่องสารเคมีอะไรตรงนี้ก็คือเราสบายใจได้เนาะฮะผู้บริโภคปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ ก็คือจะ คือคนที่มา เนี่ยมารับซื้อเนี่ยนะหรือว่าองุ่นเนี่ยนะก็คือสามารถมาตัดได้เนาะที่แปลงเลย แล้วก็สามารถแบบมาชิมกันสดๆที่ฟาร์มได้เลยไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับก็มาชิมกันที่นี่ได้เลยเพราะเราจะไม่ขายกับพ่อค้าคนกลางส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อ ครับ นักท่องเที่ยวเข้ามา
นักท่องเที่ยวแล้วก็เขตชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงอะไรที่เข้ามาที่เขาเคยมาอยู่ประจำ
โอ้โห ครับ อ๋อ
ครับผม
รอบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบทุ่งนาเนาะที่เป็นเขียวขจี
ใช่ครับใช่ครับสามารถเดินเล่นรอบสวนก่อนก็ได้เพราะสวนพื้นที่สวนเนี่ยจะพื้นที่ที่ทำการเกษตรเนี่ยทั้งหมด11ไร่
เดินได้เลย ครับ 11 ไร่
11ไร่เดินเรามีทางให้เดินแล้วก็มีร่มเงาไม้
โอ้โห
ทั้งหมด11ไร่เดินถนนที่เราทำไว้รอบแปลงเนี่ยทั้งหมดจะ700กว่าเมตรเดินเล่นได้เลยครับร่มรื่น
ครับ ด้านหลังก็จะเป็นไอ้
ด้านหลังนี่ก็จะเป็นป่ามะพร้าวนะครับอาจจะเป็นป่ามะพร้าวมี
ป่ามะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอมด้วยมะพร้าวแกงด้วยแล้วก็จะมีพวกหม่อนพวกอะไรแล้วจะมีสระน้ำแล้วมีอาคารอยู่ตรงสระน้ำนู่นอีกไปดูปลาบึกตัวละ10กว่ากิโลบ้างอะไรก็ได้ตรงนั้น้ได้มีอยู่ครับ
โอ ได้ครับ คือสวยงามมาก
อืม
คือบรรยากาศดีมากนะครับ เวลาตอนแรกนะครับไปนั่งเล่นอยู่ด้านหน้าของไร่นะครับ ก็โอ้โห ลมพัดตลอดและเย็นสบายมาก อยู่ในเนี้ยก็ไม่ร้อนเลยนะครับ
ครับไม่ร้อนไม่ร้อนใช่ตรงเนี้ยเย็นมากครับไม่ร้อน
เย็นเย็นเย็น
เนี่ยแล้วก็มันเป็นโรงปิดโรงปิดจริงๆนะคืออากาศนะคือถ่ายเทถือว่ายังถ่ายเทได้ดีอยู่
คือเราก็ป้องกันพวกศัตรูพืชเนาะนกเนี้ยไม่เข้ามาแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าเรามีแบบเป็นตะข่ายกันทั้งหมด
ใช่ ครับ
ทุกโดมทุกแปลงเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ทุกแปลงเราปิดทั้งหมดครับเป็นโรงปิดทั้งหมดครับ
นะครับ เราปิดทั้งหมด เป็นระบบปิด
เป็นระบบปิดครับ เพราะเราต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยเพราะทำไอ้พวกนี้ก็ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยในความรู้สึกของคนทั่วๆไปอ่ะ
ใช่ครับ อ่า
ถ้าเป็นองุ่นทางด้าน ใต้เนาะทางด้านใต้นิดนึงทางด้านราชบุรีถ้าเป็นอะไรไปปุ๊บส่วนมากพวกนั้นนะเขาจะทำเป็นโรงเปิดอันนั้นนะคนจะเข้าใจว่าคือการใช้เคมีอ่ะจะหนักไปทางเคมีแต่ทางบ้านเราเนี่ยก็คือเราทำเป็นลักษณะคือโรงปิดก็คือ
ครับ อืม อ๋อ
เคมีเหล่านี้
ครับ
อาจจะเป็นใช้บ้างแต่เป็นบางส่วนเราใช้ระบบ GAP เป็นหลัก
อืม
เนาะระบบความปลอดภัยการปลอดไออาหารปลอดภัยในช่วงท้ายอะคือเราจะใช้วิธีของ
ครับ
GAP เลยพูดง่ายๆนะฮะความปลอดภัยสูงเกี่ยวกับทางด้านอาหารนี่ครับ
อืม ครับ อื้อฮือสุดยอดมาก ทีนี้ก็มีแบบมีคนที่เข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับแปลงองุ่นของน้าค่อนข้างเยอะไหมครับ
มีเข้ามาทั่วหมดครับส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดจะเยอะคนในพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยยังถือว่า
เข้ามาทั่วหมด อืม
เกี่ยวกับเรื่ององุ่นเนี่ยยังถือว่าน้อยนะครับ
ครับอืม
เพราะว่าเขายังคิดว่าคือ
น่าจะทำยาก
ต้นทุนต้นทุนค่อนข้างสูงแล้วก็ทำยากการดูแลทั้งหมดเนี่ยพวกนี้มันเป็นงานประณีตนะครับทำองุ่นเนี่ยต้องเป็นงานประณีตด้วยมันก็เหมือนกับว่า
ต้นทุนสูง
เขา เข้ามาค่อยถึงแต่จริงๆแล้วรายละเอียดแล้วดูต้นทุนนะเขาคิดว่าต้นทุนนะค่อนข้างจะสูงเยอะแต่จริงๆแล้วเรามาพูดคุยกันดีกว่า
มันละเอียดเนาะมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะ ครับ เออใช่
นะถ้าใครสนใจที่จะทำไปปุ๊บเรามาพูดคุยแล้วผมจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยต้นทุนเนี่ยต้นทุนต่อต้นต้นทุนต่อโครงสร้างอะไรทั้งหมดเนี่ยไปปุ๊บอะผลตอบแทนระยะการตอบแทนอะไรทั้งหมดเนี่ย
อา
มาลองมาพูดคุยกันแล้วก็จะรู้เลยว่าจริงๆสุดท้ายแล้วคือ
อืม
ไม่ได้เป็นตามที่คุณคิด
อืมก็คือใครที่สนใจอยากทำฟาร์มองุ่นหรือว่าไร่องุ่นก็สามารถมาติดต่อคุณน้าได้ที่ไร่ฟาร์มอดุลได้เลยนะครับ
มันไม่ได้มากอย่างที่คุณคิดเลย ได้ใช่ ครับ ครับมาคุยกันเรื่องสายพงสายพันธุ์นะครับได้
มีช่องทางการติดต่อไหมครับคุณน้า
ก็ช่องทางการติดต่อก็เข้าไปที่เพจไร่ฟาร์มอดุลเลยก็ได้ครับ
เพจเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้นะครับทุกคน
ครับได้
หลักๆนะทุกคนอาจจะคิดว่าองุ่นเนี่ยมันอยู่กับประเทศที่ค่อนข้างอากาศเย็นหนาวทีนี้มาเจออากาศเมืองไทยที่มันค่อนข้างร้อน
ครับ
ตลอดระยะเวลาทั้งปีอะไรเงี้ยคือองุ่นเขาชอบชื่นชอบแบบอากาศไหนมากกว่านะฮะ
ครับ จริงๆหลักๆเลยเขาต้องการแสงมากกว่า
อ๋อ
เขาต้องการแสงที่เพราะว่าประเทศไทยเรานะแสงค่อนข้าง จะดีแสงดีเลยครับแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างจะดีอุณหภูมิก็จะอยู่ที่32
คือดีเลยแหละครับ <chuckles> แสงดีเลย
35 3อะไรอย่างเงี้ยคือช่วงเนี้ยคือประมาณนั้นนะคืออากาศขององุ่นเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้สบายๆเลย
อ่า ประมาณนั้น ครับ
ได้เลยครับทุกสายพันธุ์ที่คิดว่าสายพันธุ์ไหนที่คิดว่าจะอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ผมว่าอยู่ได้
อยู่ได้หมดเพราะว่าน้าก็ได้ทดลองมาแล้ว
เราเอาเขามาฝึกหรือเอาเขามาเพื่อต้องการให้ค่อยๆปรับสภาพไปตามสภาพของอากาศของเรา
อื
ใช้ระยะเวลาให้เขานิดนึงอย่าไปคิดว่าคือเราทำแค่4 เดือน5 เดือนหรือปีเนี่ยจะต้องได้ผลผลิตเหมือนที่เขาทำมา10
ครับ
ปี20 ปีอย่างนั้น
อ๋อ
ไม่ได้เราต้องคิดว่าคืออย่างน้อยคือให้เวลาเขาสักนิดนึง
ครับ
ผมเองเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ในการผลผลิตนะ
ครับ
ที่จะให้เสถียรที่สุดนะจะให้นิ่งที่สุดอะผมกะว่าแต่ละสายพันธุ์น่าจะอยู่3 ปีขึ้นไป
3 ปีขึ้นไป
แต่ระยะในระยะแรกๆที่ผมอย่างที่ผมตัดเมื่อกี้ตั้งแต่ของไซมัสอะ10เดือน 20 เดือนนะถามว่า10
ครับ
เดือนน่ะตัดได้ไหมออกผลผลิตออกไหมออกอยู่ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเสถียรไหมยังไม่เสถียร
อืม
มันต้องศึกษาอะไรอีกนิดนึงใส่
อีกเยอะเลย
รอระยะเวลาเขาอีกนิดนึงอย่างน้อยคือให้สัก2
อืม
ปี turn ขึ้นไปเนี่ยก็คืออ่ะโอเค
อ๋อ ครับ
อย่างแปลงนี้เข้าปีที่3
ครับ
แปลงนี้นะครับเข้าปีที่3รอบแรกในปีแรกเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย เพราะปลูกโดยที่ว่าดูอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะฮะดูอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็คือศึกษาในเน็ตอย่างเดียวสุดท้ายแล้วบางครั้งมันไม่ใช่ไปอย่างนั้น
ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น
เราต้องมาปรับในกระบวนการของเราเองอีกต่างหาก
ประสบการณ์โดยตรงหน้างานของเราเองที่ต้องเจอ
ใช่ ใช่ ใช่อากาศเป็นอย่างไรในพื้นที่ดินเป็นอย่างไรทุกอย่างมันมีผลหมด
อื้อฮือ ครับ อย่างฤดูกาลเนี่ยมีผลไหมครับอย่างหน้าหนาวฤดูฝนฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับไอ้พวกนี้ก็มีผลนะครับถ้าอยู่กลางแจ้งแต่ถ้าเรามีโดมแบบเนี้ยถ้ามีหลังคาแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยคือจะเป็นอากาศช่วงไหนก็ช่าง
ครับ มีโดมเนาะ อา ครับ
เราสามารถ ควบคุมเขาได้
ควบคุมได้เพราะว่าเป็นโดมก็คือเป็นแบบพลาสติกคลุมฝนตกมาก็ไม่โดนไม่ชะองุ่น
หนึ่งเราใช่ใช่ ใช่ ใช่พื้นที่ข้างเคียงคืออย่างน้อยคืออย่าให้น้ำเข้าแปลงเราสามารถควบคุม control น้ำได้น้ำที่จะเอามาลดเนี่ยอย่างน้อยก็คือจะเป็นน้ำที่เรากำหนดมาให้เขาลดมาอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ อ้อ
ไม่ใช่ว่าน้ำข้างนอกมาไปปุ๊บก็ ลงตามแปลงเต็มไปหมดเลยอย่างนั้นไม่ได้ครับ
<chuckles> แล้วอย่างต้นองุ่นเนี้ยตอนเนี้ย3 ปีแล้ว
ครับ
เขาจะมีอายุอีกกี่ปีที่เราจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ย
องุ่นเนี่ยจริงๆองุ่นเนี่ยเขาอยู่ได้โห40-50 ปีนะครับมันอยู่ได้นะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย3
40-50ปีเลยครับต้นเนี้ย
ปีเห็นไหมฮะต้นเนี้ยเข้าปีที่2ยังไม่เต็ม3
อืม
ปีนะครับ3 ปีนี่เดือนกุมภาถึงจะเต็ม3
ครับ
ปี
ครับ
2 ปีกว่าๆแต่ต้นเขาดู
โอ้โฮมันดูแบบ
ใช่
สมบูรณ์ <chuckles> แล้วก็แข็งแรงมาก
ใช่มันสมบูรณ์มากเพราะว่าคือระบบดิน สำคัญที่สุดคือระบบดินระบบดินเนี่ยคือต้องสร้างระบบดินให้ดีขึ้นมา
ครับ
ดินอันนี้เนี่ยผมทำไมผมใช้ระยะเวลาต้อง3 ปีแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นนานะ
ครับ
อาจจะปรับได้ไวกว่านี้
อ
แต่นี่มันืเป็นพื้นนาผมก็ค่อยๆปรับพื้นที่เขาเอาอินทรีย์วัตถุ
ม พื้นนาเนาะ เพราะพื้นนาส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวไหมครับ
เป็นดินเหนียวกึ่งดินเหนียวเลยบ้านเราดินเหนียวเลยครับ
ดินเหนียวเลย ดินเหนียว
ครับใช่เราต้องมาสร้างระบบดินใหม่
แต่องุ่น ก็คือดินร่วน
ครับ จะต้องให้ดินเขาโปร่งไงโปร่งเพราะรากพวกนี้เขาไม่ได้กินในเชิงลึก
ครับ อา
รากเขาจะลอยอยู่ข้างบนเนี่ยไม่เกินลงไปประมาณสัก10 เซนนี่ก็คือก็เราก็คุยนิดเดียวก็เจอแล้วครับรากเขาอะ
แต่เราก็มีให้อาหารทางดินด้วยไหมครับ
ใช่ครับให้ครับทางหน้าดินเนี่ย
ก็เป็น ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยครับ
อินทรีย์ไหมครับ
ปุ๋ยมีทั้งอินทรีย์
อินทรีย์
และก็มีทั้งเคมีในช่วงที่เขาต้องการ
เขาต้องการเนาะอืม
ใช่ครับแต่ที่นี่ใช้วิธีการละลายน้ำเอา
อ๋อครับ
ผมไม่ได้ให้เป็นเม็ดสมัยก่อนผมให้เป็นเม็ดแต่เดี๋ยวนี้ผมปรับโดยเพราะให้เป็นเม็ดเนี่ยกว่าพืชจะได้ขึ้นมากินเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันใช้ระยะเวลาในการกิน มันมีระยะเวลาของเขาอยู่
อืม
แต่ถ้าเราให้โดยการละลายน้ำไปปุ๊บเนี่ยคือเขาสามารถตอบสนองได้เลย เหมือนเขากินได้เลยอ่ะ
อืม ครับ
อันนี้มันก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
สุดยอดมากแต่ระบบน้ำก็จะเป็นระบบที่ให้มากับท่อ
ครับ ครับผมจะให้ทั้งท่อครับ จะให้ทั้งท่อขึ้นมา เนี่ยครับ
แล้วก็จะมีตัวเปิดอ๋อน้ำเปิดตรงนี้
เนี่ยครับเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ของผมเนี่ย
ครับ
ปกติธรรมดาทั่วๆไปที่เห็นบางแปลงเขาจะอยู่ main เนี่ยเขาสายเนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่าง แต่ของผมจะห้อยอยู่ด้านบนทั้งหมดเพื่อต้องการ
อ๋อ เคยได้ยินว่าจะเป็นระบบน้ำหยดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่ระบบน้ำหยดครับเป็นระบบหัว
หัวสปริงเลย
สปริงเกอร์ ใช่ แต่ว่าที่ทำไมเราเอาไว้ด้านบน
อ๋อ
เพราะหนึ่งเวลาเราตัดทำความสะอาดตัดหญ้าไปปุ๊บพวกนี้ไม่เกะกะละใช่ไหม
ครับ ครับ อ๋อใช่ๆ
เราทำให้เรา control เกี่ยวกับเรื่องการทำงานง่ายขึ้น
ได้ง่ายอืมใช่ครับโอ้ถือว่าสุดยอดมากครับ
ครับใช่ใช่ ครับ
ก็นี่เราจะให้น้ำยังไงอะวันหนึ่งหรือว่า
แปลงนี้ มันมีระยะเวลาแต่ระยะเวลาในช่วงระยะเวลาที่ช่วงที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะงดน้ำทั้งหมด
มีระยะเวลาเนาะ งดน้ำเลย
งดน้ำเลย เพราะว่าพวกนี้น้ำเนี่ยคือ
ครับ
ถ้าเราให้น้ำไปปุ๊บมีความชื้นปุ๊บความชื้นเนี่ยต้นเขาจะดูดความชื้นขึ้นไปที่ลูก แล้วมันจะทำให้แตก
อืม อืม
มันจะทำให้แตกง่าย มันต้องงดน้ำเลยงดน้ำเป็นเดือนละ
อาจจะเป็นในเรื่องของรสชาติด้วยเนาะอาจจะกินน้ำเข้าไป <chuckles> อาจจะทำให้รสชาติไม่หวานใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่เหมือนอ้อยอ่ะ เหมือนพวกอ้อยเหมือนพวกอะไรนี่แหละครับ
ก็ต้องงดน้ำ
ต้องงดน้ำให้เขา
อืม อืมโอเคเลยอะ คือแบบเยอะมากนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็ประมาณคำนวณแล้วประมาณกี่ร้อยโลได้ครับเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหคำนวณยัง
โอ้โฮ
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เยอะมาก
แต่รอบก่อนๆมานี่เยอะกว่านี้นะครับ
อืม
ถือว่าเยอะกว่านี้ อันนี้ก็คือรอบนี้ก็คือเราไม่ได้พุนเพื่อต้องการเอาผลผลิต
ครับ
เราพุนเพื่อต้องการ reset กิ่งขึ้นมาใหม่
อ๋อ
reset กิ่งเพราะอะไรเพราะทำไมถึงต้อง reset กิ่งเพราะกิ่งเคนนะกิ่งที่จะให้เขาออกผลผลิตนะของเรามันยังมีน้อย
ครับ
เราค่อยๆสร้างกิ่งเพิ่มในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละช่วงของเขา
ครับ
ทีนี้ในช่วงที่เราสร้างกิ่งขึ้นมาเขามีลูกก็ปล่อยให้เขามีไปเลย
ครับ
จริงๆแล้วพุนถ้าช่วงระยะการพุนเนี่ยเขาจะออกแทบทุกกิ่งครับจะออกทุกกิ่งจะเยอะกว่านี้อีกเยอะครับ
อื ม
แต่นี่ก็คือก็ถือว่า
อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
ก็ ถือว่า
เยอะมาก <chuckles>
ใช่ใช่ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ
โอ้โฮ
อืม
ก็อีกไม่กี่เดือนเนาะทางนู้นก็จะออกอีกถ้าเกิดอันนู้นออกนี่โอ้โฮสุดยอดแบบว้าวมากเลยเขาเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ใช่ ต่อ ต่อไปเนี่ยก็คือเราจะพยายามทำให้มีผลผลิตออกมาทุกเดือนเพราะเราบังคับได้เรากำหนดได้เพราะอะไรเพราะเรามีหลังคาเราเป็นระบบโรงปิด
อืม ครับ อืม
เราสามารถควบคุมระบบน้ำได้ทั้งหมดมันก็คือเราก็จะกำหนดได้เพราะองุ่นเนี่ยเสน่ห์ของเขามีอีกอย่างคือเราเป็นผู้กำหนดให้เขาออกเมื่อไรก็ได้
ครับ อ๋อ
มันจะมีกำหนด
ก็คือเขาไม่มีระยะเวลาของเขาเองตายตัว
ไม่มีระยะเวลาตายตัวอยู่ที่เราจะให้เขาจะออกเมื่อไร
อยู่ที่เราอื้อฮือสุดยอดมากครับ
นับวันออกได้เลย องุ่น
ก็เป็นพืชที่แบบโอ้โฮน่าสนใจมากๆเลยนะองุ่นน่ะ
มันมีเสน่ห์นะ
มันมีเสน่ห์มาก
มันมีเสน่ห์แต่ว่าคนยังเข้าถึงกันไม่มากยังไม่ค่อยรู้
ๆคือมันมีอะไรให้เรียนรู้ศึกษาอีกเยอะมาก
ใช่ แต่ละวันเนี่ยเขามีให้เราคิดตลอดมีให้เราคิดต่อตลอดคือในรอบนี้คิดแบบนี้ในรอบต่อไปลองคิดแบบอื่นอีกก็ได้แต่แนวทางก็มันเป็นแนวทางเดียวกันสามารถฉีกออกนอกกรอบได้เรื่อยๆเรื่อยๆสนุกครับ
ครับ อืม ครับ มันอยู่ที่เราเนาะว่ามันเป็นประสบการณ์โดยตรงของเราเองที่เราอยู่กับเขาทุกวันอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเนาะ
ใช่ ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์แต่ว่ามีสายพันธุ์เยอะไหมครับที่นำเข้ามา
สายพันธุ์นี่ตอนแรกผมสายพันธุ์นำเข้ามาทั้งหมด12สายพันธุ์
12สายพันธุ์
12 สายพันธุ์แล้วก็12สายพันธุ์เนี่ยมันจะมีแปลงทดลองผมเอามาทดลองก่อนว่าทดลองแล้วค่อยๆคัดออกว่า
โอ้โห เยอะมาก ครับ
สายพันธุ์ไหนที่มันสามารถอยู่ในพื้นที่เราได้และตอบสนองเกี่ยวกับทางด้านอากาศด้านน้ำและทุกอย่างตอบสนองได้ผมถึงจะเอาไว้ตอนนี้เนี่ยผมคัดเหลือแค่4สายพันธุ์เอง
อ่า ครับ สี่สายพันธุ์
4สายพันธุ์ก็จะมี ของญี่ปุ่นเป็นหลัก
อ่า
ก็มีไซมัสแคทของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีของสกาลอตต้าของอิสราเอลยังอยู่ได้ครับตรงนี้นะครับแล้วก็มี
ครับ สกาลอตต้าครับ ครับ
Swiss Sapphire อันนี้ของออสเตรเลียของนิ้วแม่มด
อ
นิ้วแม่มดืแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็น
ม ครับ
Black Opal
แบ็คโอปอ
เป็นนี้พันธุ์เก่าแก่แล้วก็ยังรักษาไว้ก่อน นะเพราะอันนี้
อันนี้แบ็คโอปอนี่มันมานำเข้าจากประเทศอะไรครับส่วนใหญ่
Black Opal เป็นของอเมริกานะฮะนานแล้วครับใช่ครับนานแล้วครับเป็นพันธุ์เก่าแก่แล้วครับนานมากแล้ว
อเมริกา นานเนาะ
แต่ว่าก็ยังลูกค้ายังตอบสนองกันอยู่
ครับ
ยังหวยหายเหมือนกับว่ายังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่ครับจนกว่าพวกสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาทดแทนที่เราทดลองเสร็จเรียบร้อยแหละทดแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะมาเปลี่ยนอีกทีนึง
ครับ ผมว่าอันนี้มันก็ต้องมีอะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอะราคาที่มันแบบจับต้องได้แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
จับใช่ใช่เข้าถึงได้ง่าย ใช่คนทุก
ทุกคนก็
ชั้นไหนก็ได้เข้าได้หมด
ใช่ครับ อย่างไซมัสแคทหรือว่าที่เป็นของญี่ปุ่นนะเนาะบางทีราคาโอ้โหมันว้าวจริงๆนะ2,000กว่านะ <chuckles> ก็ใช่ว่าทุกคนจะมาซื้อได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าแบบ
ครับ 2,000 กว่าใช่ ครับ
ก็โอเคแบบนี้ก็คือมันสามารถแบบทุกเพศทุกวัยเนาะ
ใช่
ได้กินได้หมดนะฮะ
ใช่
อืม มีแปลงไหนที่แนะนำอีกไหมฮะ
มันก็มีตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างงานทดลองกันทั้งหมดครับ
ตอนนี้ไม่มีเนาะ การทดลองทั้งหมดก็เดี๋ยวอีกกี่ปีครับน่ะ
ก็ ไซมัสแคทนะ
ครับ
ถ้าจะติดตามไซมัสแคทก็ประมาณเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
นะครับประมาณต้นปลายเดือนกุมภาต่อมีนาช่วงนั้นนะครับจะตัดผลผลิต
อืม
แต่ฉันจะมาดูไล่มาดูนะครับจะมาดูผลดูเกี่ยวกับเรื่องลูกในการเลี้ยงลูกในการตกแต่งลูกในการแต่งช่อให้มันเหมือนของญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยค่อยๆมาไล่เก็บดูอีกทีก็ได้ช่วงนั้นเน่ยเรา
ครับ อืมได้ครับ
จะเก็บไปเรื่อยๆเราจะให้รายละเอียดเรื่อยๆใครเข้ามาปุ๊บศึกษาแล้วก็สามารถศึกษาไปกับเราไปได้เรื่อยๆเราทดลองด้วยแล้วก็
ได้ได้ อ่า ครับ
นั่นกันไปด้วยครับ
เดี๋ยวให้คุณน้าช่วยโปรโมทหน่อยฮะงานวันที่21 22ที่ว่าเราจะเปิดเนี่ย
อ๋อครับผม
ให้ตัดองุ่น
ได้ครับวันที่21วันเสาร์ที่21นะครับและวันที่ 22วันอาทิตย์
ครับ ครับ
เราจะเปิดทำการตัด องุ่นแบ็กโอปอชุดนี้นะครับ
คือแปลงนี้
แปลงนี้เลยครับก็ส่วนมาก
ครับ
ถ้าเราเปิดตัวว่าเราจะตัด ส่วนมากก็จะหมดก่อนทุกครั้ง
จะหมดก่อนทุก
แต่รอบนี้เราจะอยากเอาไว้วันเสาร์เนี่ยยังไงก็จะต้องได้เห็นแน่นอนเราจะต้องอยากไว้บางส่วนจะต้องยังไงก็ต้องอยากไว้ให้มาอยากให้มาพร้อมๆกันแล้วเราไม่ได้จำหน่ายแค่เฉพาะองุ่นนะครับถ้ามาที่นี่วันที่21ไปปุ๊บเราจะมีกาแฟเราก็มีครบอยู่นะครับมีร้านกาแฟอยู่แล้วแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของหจก.ฟาร์มอดุลก็จะมีทั้งเป็นลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด
ครับ อืม ครับ อ่า กาแฟ มีร้านกาแฟ ครับ ครับ
มีฮอทดอกมีไส้กรอกมีทุกอย่างมีหมดเลยครับเรามีจำหน่ายที่ในนี้เลยครับ
มีจำหน่ายหมด อืม นอกจากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มองุ่นนะก็มีแบบของกินให้แบบเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แบบโอ้โหสุดยอดมากมีบรรยากาศที่แบบท้องทุ่งนาที่เขียวขจีแบบบรรยากาศดีมากเพราะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับที่บ้านเราเนาะอากาศเริ่มเย็น
ครับใช่ครับใช่ครับ
กลางวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ
ไม่ร้อนครับ ครับร่มเงาเราเยอะ
ก็ช่องทางการติดต่อนะก็บอกไปแล้วนะคือมีเพจเนาะไร่ฟาร์มอดุล
มีเพจครับเพจไร่ฟาร์มอดุลหรือเบอร์ติดต่อตรงก็ได้ครับ
นะครับ ก็
0899601338
ครับผม
ติดต่อตรงที่สุรเดชเดชพงษ์เลยครับ
ครับผมก็มีอะไรก็มาติดต่อคุณน้าได้เลยเกี่ยวกับองุ่นหรือว่าพืชอื่นๆมีแนะนำไหม
ได้ครับ ระบบ
ระบบ
เกี่ยวกับการระบบ
ครับ
วางแผงของไอเนี่ยของแปลงนี้ก็ได้ครับระบบน้ำระบบอะไรอย่างเงี้ยเขามาเข้ามาดูเยอะ
อ๋อได้หมดเนาะ มีค่าใช้จ่ายไหมหรือว่า
ไม่มีครับไม่มีครับมาแบ่งปันกันดีกว่าเนาะ
ไม่มี มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ
แบ่งปันกันครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณน้าเป็นอย่างมากเลยนะครับเจ้าของไร่ฟาร์มอดุลนะครับที่มาให้เรามาเยี่ยมชมเนาะฟาร์มองุ่นที่แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับก็คือถือว่าเป็นไร่ที่อยู่หมู่บ้านของเราเองนะครับผมก็เกิดที่นี่เนาะหมู่บ้านวังมะด่านนะครับ อำเภอพรหมพิรามนะครับจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวพิษณุโลกนะครับก็ประมาณ50โลได้ไหม 50 โล
50 โลครับ50 โล ครับ
นะครับก็จากถ้าอุตรดิตถ์มาก็ประมาณเหมือนกัน50โลถือว่าได้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะระหว่างพิษณุโลกกับอุตรดิตถ์นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมไร่ฟาร์มอดุลได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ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 
เหมือนกัน ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ